สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับ กับการอัปเดตข่าวดีล่าสุดของหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิต ในวันนี้มีถึง 4 ข่าวดีกันเลยทีเดียว เรามาดูกันที่ข่าวที่ 1 ในโพสต์ล่าสุดของเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ในวันอังคารที่ 12 กันยายน ปี 2566 เวลา 10 นาฬิกา ข่าวดีนั่นก็คือ คุณผู้ชมจะได้พบกับลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต ที่จะมาพร้อมกับซิงเกิลเพลงใหม่รวยๆปังๆ ในไลฟ์สด ทางเพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ด และคุณผู้ชมจะได้พูดคุยกับลูกชายแห่งชาติคนนี้ได้เลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวดีที่ 2 นะครับ ในวันเดียวกัน วันที่ 12 กันยา ในรายการโต้หนูแหม่ม ทางช่อง Workpoint 23 ที่จะได้พูดคุยกับหนุ่มไรอัลในเวลา 11 นาฬิกา ซึ่งหนุ่มไรอัลจะเป็นแขกรับเชิญในรายการโต๊ะหนูแหม่มในวันนี้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะเข้าไปชมและให้กำลังใจหนุ่มไรอัลกันเยอะๆด้วยนะครับ ข่าวดีต่อไปนะครับในข่าวที่ 3 ก็จะเป็นการเพิ่มเติมคิวงานล่าสุดของหนุ่มไรอัลในวันที่ 27 กันยายน ปี 2566 ในงาน OTOP Mid Year 2023 ณ อาคาร Challenger Hall 2 Impact เมืองทองธานีนะครับ แสดงในเวลา 18 นาฬิกา และงานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 1 ตุลาคมกันเลยทีเดียวนะครับ งานนี้นะครับจะเป็นการรวมเอาสินค้าโอท็อปมากมาย คือสุดยอดของภูมิปัญญา ที่คัดรังสรรค์จากการพัฒนาเพิ่มมูลค่าแก่ชุมชนและเศรษฐกิจไทยนะครับ และข่าวดีต่อไปในข่าวดีที่ 4 กับการครบรอบ 34 ปี Workpoint Group ในวันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ และเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่ง โดยหนุ่มไรอัลได้โพสต์ว่า ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจสำคัญของพวกเราในการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพ Workpoint จะอยู่เคียงข้างมอบความสุขและรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ให้คนไทยตลอดไป และนี่คือเรื่องราวดีๆ กับ 4 ข่าวดีของหนุ่มไรอัลที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมวันนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มไรอัลกันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ